สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาช่วยกันประกอบเก้าอี้คอมตัวนี้นะเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับราคาไม่แพงด้วยนะครับ
OHMSHOWstudio.
เดี๋ยวนี้ราคาถูกมากเลยนะตัวไม่กี่บาทเองนะผมซื้อตัวนี้มาก็ไม่ถึง500เลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่าหน้าตาของเก้าอี้คอมตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ แทน หยิบชิ้นแรกออกมาก่อนนะอันนี้นะครับ ตามด้วยอันนี้น่าจะเป็นฐานที่รองตรงก้นมันนะ ที่เก้าอี้นั่งนะครับ อันนี้ก็เป็นพนักพิง เดี๋ยวดูก่อนนะ รู้สึกอันนี้ คนที่ผมเลือกซื้อของเจ้านี้นะครับเพราะว่าเขาแถมกระเป๋าให้ด้วยนี่โหเป็นกระเป๋าถือตัวนี้แต่ว่าเราเลือกของแถมไม่ได้นะเลือกได้แต่ว่าเป็นกระเป๋าหรือว่าเป็นเป้นะครับตัวนี้ผมเลือกเป็นกระเป๋ามาก็โอ้โหได้กระเป๋าสวยเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับกระเป๋า ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใบใหญ่ด้วยโอ้โห เดี๋ยวให้แฟนผมเลยนะแฟนผมชอบแน่เลยนะครับกระเป๋าอันนี้ เพราะว่าถามเขาว่าจะเอาเป็นเป้หรือเป็นกระเป๋าก็บอกเขาอยากได้กระเป๋าใบใหญ่เหมือนกันนะนี่ ตัวนี้เป็นตัวของตัวฐานของตัวขานะครับเป็นล้อ อันนี้เป็นพนักพิงแขน ตัวนี้เป็นท่อโช้คนะครับเป็นโช้คตรงกลางนะ มีล้อมาทั้งหมด1 2 3 4 5ล้อนะครับ มีน็อตมาให้โอเค แล้วก็นี่จะเป็นวิธีการประกอบนะมีวิธีประกอบให้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาดูนะขั้นตอนที่1นะครับเขาบอกว่าขั้นตอนที่1ก็ใส่ล้อไปกับที่ฐานนี้นะครับแล้วก็ใส่ตัวเชื่อมต่อตรงกลางแล้วก็ใส่ท่อนะโดยมันจะมีรหัสที่บอกอยู่นะ HG ไล่ตั้งแต่หัวมาเป็น E F G H นะครับขั้นตอนที่1นี้นะแล้วก็มาดูว่า อันไหนคือ E E ก็เป็นท่อนี้ E F นะครับ G H นะ ตัวนี้เดี๋ยวเรา เอาล้อนะครับเอาล้อมาใส่ที่ฐานตัวนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้มันค่อนข้างคมนะเนี่ยเขาถึง ห่อกระดาษมาอีกทีหนึ่งนะครับ บางคนเขาก็ชอบเก็บไอ้พวกนี้ไว้นะ เขาไม่ยอมแกะออกนะเขาบอกว่ามันทำให้ดูใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับแต่ผมว่ามันทำให้ดูสกปรกมากกว่านะ แล้วแต่คนนะครับบางคนเขาก็อยากจะให้มันใหม่อยู่ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครอบไป ผมจะเอาล้อมาใส่ก่อนนะครับ ใส่ล้อตรงนี้ง่ายๆเลยนะแค่กดเข้าไปเฉยนะครับ แค่นี้อยู่แล้วนะ ง่ายมากต่อไปจะทำการใส่ท่อนะครับ ใส่ท่อก็กดลงไปใส่ลงไปอย่างนี้เลยเนี่ยเสร็จแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ก็ออกไม่ได้แล้วนะครับต่อไปขั้นตอนต่อไปขั้นตอนที่2เนี่ยดูขั้นตอนที่2กันนะครับประกอบชุดผนัง ไอชุดพิงหลังและทีนี้นะครับก็มี A C แล้วก็ K อะไรพวกนี้นะครับสองฝั่งนะเวลาใส่ให้ใส่ตัวล่างก่อนนะครับ มันจะได้บังคับทรงนะครับถ้าเกิดใส่ตัวนี้ก่อนเนี่ยมันจะมาใส่ตัวนี้ยาก นี่ผมลองแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใส่ตัวนี้ก่อนเนี่ยมาใส่ตัวนี้ก่อนแล้วมาใส่นี้ก่อนแล้วมาใส่ทีนี้นะยากเลยนะครับให้ใส่ตัวล่างก่อนนะ แล้วไขให้เข้าสักพักนึงแล้วค่อยมาใส่ตัวบนนี้นะครับ มันจะได้บังคับทรงของตัว พนักพิงแขนนะให้มันเข้าล็อกกับนี้ได้นะครับไม่งั้นจะใส่ยาก ใส่ตัวล่างก่อน ต่อไปขั้นตอนที่3นะครับเอาเบาะมาใส่นะหงายตัวพนักพิงขึ้นนะครับเอาเบาะมาใส่แล้วก็ใช้น็อตตัว J ที่เป็นน็อตตัวยาวนะครับ เวลาใส่มันจะมีตัวเบาะเขาจะเป็นด้านกว้างกับด้านแคบนะเอาด้านแคบนี้เข้าไปที่เบาะเข้าไปที่พนักพิงนะครับเราด้านกว้างไว้ข้างหน้านะเวลาใส่นะครับ คือถ้าขยับแล้วมันไม่ตรงรูเนี่ยเราต้องไปคลายน็อตตัวเก่าซะหน่อยนะเพราะว่าตัวรูน็อตที่ตัวพนักพิงตรงนี้นะครับเขาทำเผื่อตำแหน่งเอาไว้หน่อยหนึ่งนะเพราะว่ามันสามารถที่จะขยับได้นิดนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำการเอาเพจนะครับเพจที่มันเชื่อมต่อกับตัวฐานมาติดแล้วนะครับ เมื่อกี้เราทำขั้นตอนที่3ใช่ไหมขั้นตอนที่4เขาบอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลยซึ่งขั้นตอนที่4มันก็เป็นการใส่น็อต เหมือนขั้นตอนที่2นะครับใส่ไปแล้วนะครับ นี้มาดูขั้นตอนที่5กันเราจะคว่ำแล้วก็เอาเพจมาใส่นะครับ ทีนี้การวางนะครับ ให้ตัวที่ปรับตำแหน่งของความสูงเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะซึ่งก็หมายความว่า มันจะต้องเอาด้านที่เป็นด้านเว้าแบบนี้นะครับของเพลทตัวนี้นะเอาด้านที่เป็นด้านเว้านะครับออกมาทางด้านหน้าออกมาทางด้านหน้านะแล้วก็เอาที่เป็นด้านโค้งนี่ทิ่มไปด้านหลังนะครับ ใส่แค่นี้นะฮะใช้น็อต I 4ตัว ก็คือน็อตสั้นนั่นเองนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็จะประกอบเก้าอี้ส่วนบนนะเข้ากับฐานล้อส่วนล่างนี้แล้วนะครับ จะสังเกตว่าไอ้ปุ่มส้มๆตรงนี้ มันจะโดนตัวนี้กดนะครับ นี่เห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ย อันเนี้ยมันจะไปกดปุ่มสีส้มของตัวโช้คมันนะครับ เนี่ยเพื่อบังคับให้สามารถที่จะ พอเรากดอันเนี้ยนะครับแล้วมันจะยุบลงไปใช่ไหม เดี๋ยวคอยดู ใส่ลงไปได้เลยนะครับไม่มีอะไรมาก แค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีตัวล็อกของเขาอยู่ นะครับ นะที่ปรับความสูงเราทำไว้อยู่ด้านขวาเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ นี่พอเรากดแล้วมันไปดันกดปุ่มสีส้มของหัวโช้คนะเก้าอี้มันก็จะสูงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็สุดแล้ว เดี๋ยวจะลองนั่งดู แข็งแรงดีนะครับใช้ได้นะครับ ดูแข็งแรงดีนะ นั่งนะครับปรับ ตรงนี้ถ้าเกิดเรากด กดตรงนี้นะครับมันจะยุบลงเห็นไหมกดตรงนี้เพราะมันไปดันปุ่มสีส้มของโช้คนะครับที่เราประกอบ แล้วพอเราลุกขึ้นแล้วเรากดอีกทีนึงเนี่ย มันก็จะดันขึ้นนะครับตัวโช้คใช้ได้ดีทำงานได้ดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้พิงหลังได้นะครับ วางแขนได้แล้วก็มีที่พิงหลังหน่อยแต่ไม่สูงพอที่จะพิงหัวได้ไม่เป็นไรนะครับ นั่งเอนหลังได้หน่อยนึงก็โอเคแล้วนะ แต่ตัวเบาะนั้นเอนไม่ได้นะครับมันจะโยกได้ตามปกติของโครงสร้างมันเฉยๆมันไม่สามารถที่จะเอนเบาะได้45องศาอะไรอย่างนี้นะครับนั่งก็นั่งแบบนี้ธรรมดาได้หมุนได้นะครับ แล้วก็มีล้อปรับสูงต่ำได้มีโช้คนะครับ โอเค นะครับใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะตัวนี้ไม่ถึง500เลยนะครับแถมกระเป๋าด้วยนะครับ แถมกระเป๋าตัวนี้ด้วย สวยมากๆเลยครับ ไม่ถึง500เลยนะแถมกระเป๋าด้วยนะครับจะส่งไวด้วยนะประกอบก็ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะใครกำลังมองหาเก้าอี้ราคาไม่แพงนั่งสบายๆอยู่นะจัดได้เลยนะครับตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับผม นี่ครับแถมกระเป๋าด้วยครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ